อยากรู้ว่าช่องเราอยู่ในหมวดไหน วันนี้ค่ะใครที่มาทำคอนเทนต์ ใครที่สร้างช่องชัดเจนแล้วนะ และเราอยากรู้ว่า TikTok เนี่ยจัดช่องของเรานะคะอยู่ในหมวดไหน ยกตัวอย่างช่องครูยุ้ยช่องนี้นะคะครูยุ้ยพัชนันท์นะ ส่วนใหญ่คอนเทนต์หน้าช่องก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กเนื้อหาคอนเทนต์แคปชั่นต่างๆ ก็เกี่ยวกับการขายออนไลน์ การเป็นนายหน้าการเป็น seller แล้วก็เป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการขายออนไลน์ใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่คอนเทนต์หน้าช่องของครูค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เอาแล้ววันนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า TikTok จัดช่องของเราค่ะ อยู่ในหมวดไหนนะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมีวิธีการเช็คค่ะ ไปดูกันค่ะ
ที่หน้าช่องของเราค่ะ แล้วก็ลองไปดูคลิปนะพี่อย่างที่ครูยุ้ยบอกนะว่าช่องของครูค่ะ คอนเทนต์หน้าช่องก็คือเป็นที่ปรึกษาการขายการตลาดออนไลน์นะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่คนที่มาติดตามครูยุ้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ทั้งหมดเลยนะพี่ๆอ่ะมาดูตัวอย่างว่าเราดูกันยังไงนะอ่ะเอาอันแรกละกันรายได้เห็นไหมคะ
รายได้ TikTok ในปีสองพันยี่สิบห้าใครบ้างที่กำลังมองหาอาชีพมองหารายได้จากช่องทาง TikTok
รายได้จาก TikTok นะแสดงว่า วันนี้ค่ะ TikTok ค่ะเขาจัดหมวดหมู่ของครูยุ้ยมาเป็นเกี่ยวกับสายความรู้การให้ความรู้เกี่ยวกับ
วันนี้เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาบอกค่ะว่า รายได้จากช่องทาง TikTok
รายได้จาก TikTok อ่ะพี่ๆดูแม่ค้าออนไลน์เห็นไหมคะ
สร้างตัวตนกับ วิธีการยืนยันอายุก่อนทำ
ดูข้างบนค่ะ นายหน้าเห็นไหม
การเปิดช็อป ad เพื่อ
อ่า แม่ค้า
คอมมิชชั่น
ช็อปออนไลน์นะ
คืออะไรหลายๆคนก็อาจจะเห็นมาเนาะว่า
อ่ะพี่ๆอย่าปัดทิ้งเร็วนะเพราะว่าถ้าเราปัดทิ้ง
ได้ยินมานะคะว่าเออ
เราเร็วนะคะ ก็แสดงว่าคลิปเราเนี่ย
พอเปิดช็อป ad ไปแล้วเนี่ยลดค่าคอม
เอ ไอ จะมองว่า
ก็
คลิปเราไม่มีคุณภาพนะคะ
มา
ค่อยๆปัดนะคะ
การถอนเงินค่าคอมมิชชั่น
การถอนเงินจาก TikTok เห็นไหมคะ
ตอนนี้ค่ะรายได้หลายคนนะก็มี
เห็นความสำคัญของการทำคลิปเอส
ยอดเงินเข้ามาแล้วนะห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าเป็นเงินแล้วพี่นะ
อีโอ หรือยัง คลิปเอส อีโอ จะทำให้เอไอจัดหมวดหมู่ช่องเราได้เร็วและชัดเจนมากๆค่ะ
เพียงแต่ว่าวันนี้ ยังไม่ทราบกันเนาะว่าจะต้องไปใส่เลขที่บัญชีตรงไหน จะต้องทำการถอนยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เราจะเจอกลุ่มลูกค้าที่ใช่ เราจะเจอกลุ่มคนที่เขาสนใจ
ติดแฮชแท็กใน ใครบ้างที่วันนี้เวลาที่เราจะโพสต์รีวิวสินค้าหรือสร้างตัวตนค่ะ
ของเราจริงๆนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์แล้วก็สินค้าเราจริงๆค่ะ นี่แหละก็เป็นการจัดหมวดหมู่ของ TikTok ค่ะอ่ะ
เราไม่รู้ว่าเราจะติดแฮชแท็กอะไร
ทุกๆคลิปของครูค่ะก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของเกี่ยวกับ Affiliate
เดี๋ยววันนี้ครูยุ้ยจะมาบอกค่ะเทคนิคการ Affiliate การสร้าง
เห็นไหมคะ สอนเทคนิคการขายของออนไลน์
Affiliate หลายคนก็สงสัยค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ค่ะนี่เลยค่ะ
ครูคะมันสามารถ ส่วนใหญ่เจอใครบ้างที่เจอปัญหาแบบเดียวกับครูยุ้ยในช่วงแรกที่ครูยุ้ยทำรายได้ค่ะทุกคน
เห็นไหมคะว่า TikTok จัดหมวดหมู่ของครูค่ะไปอยู่ในสายความรู้การให้ความรู้เกี่ยวกับ
มัน ประโยชน์เลยนะเวลา
การขายออนไลน์นะ การทำนายหน้า การทำ seller แล้วเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นค่ะครูยุ้ยก็จะมีสินค้าอ่ามาดูสินค้านะคะว่าสอดคล้องกันไหมนะอ่าสินค้าอันนี้ก็จะเป็นสินค้าของลูกศิษย์ครูยุ้ยนะคะ
จะยิง ad ดีไหม
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะมีเรื่องของหนังสือเห็นไหมคะ อุปกรณ์การไลฟ์สด แล้วก็รวมถึงสินค้าของครูยุ้ยด้วยเห็นไหมพี่ๆครูยุ้ยก็จะเอามาโชว์ในหน้า showcase ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมคะ อุปกรณ์การไลฟ์สดทั้งนั้นเลยนะอ่ะพี่ๆดูนะว่าสินค้าที่ครูยุ้ยเอามาปักเป็นยังไงคะ สอดคล้องกับช่องไหมคะ เป็นสินค้าที่ส่วนใหญ่แม่ค้าออนไลน์ตามหาถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะสินค้าในตะกร้าของเรานี่แหละค่ะ จะเป็น เขาเรียกว่าจะช่วยให้ตอบโจทย์แม่ค้าออนไลน์ที่เขาเป็นมือใหม่นะ หรือว่าเขาเพิ่งมาทำออนไลน์นะคะ เขาก็สามารถที่จะช็อปสินค้าหน้าช่องครูยุ้ยไปได้เลยนะ หลายคนมากๆเลยนะ ที่มาช็อปสินค้าร้านครูยุ้ยอะ อย่างยกตัวอย่างนะ เรื่องของไมโครโฟนอะไม่เป็นไรนะ เรื่องของตัวเครื่องปริ้นนะ พี่ๆดูนะ ครูยุ้ยเป็นที่ปรึกษา seller นะคะ ให้กับหลายๆแบรนด์แล้ว ให้กับหลายๆบริษัทแล้วนะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของเครื่องปริ้น ปริ้นตัว label อะค่ะ ตัวสติกเกอร์แปะหน้ากล่องอะค่ะนะ เขาก็จะมาซื้อจากตรงนี้ค่ะ ครูยุ้ยก็จะมีตะกร้าให้เห็นไหมคะ รวมไปถึงไมโครโฟนต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็นี่เลยค่ะ เป็น เป็นการที่เอาสินค้าเนี่ยมาปักไว้ในหน้า showcase ของเราเพื่อช่วยลูกศิษย์ เพื่อช่วยนักเรียน เพื่อช่วยแม่ค้าออนไลน์ที่เขามองหาสินค้าอะไรก็ตามเนี่ย เขาไม่อยากไปหาเองนะ ดังนั้นครูยุ้ยแนะนำมาเลย ครูยุ้ยว่าดี พี่ก็ว่าดี พี่เชื่อใจ เห็นไหมคะพี่ๆ เมื่อเราสร้างตัวตนได้แล้วอะ ทั้ง เอฟ ซี เราลูกค้าเราค่ะ เขาจะไว้ใจเราแบบนี้แหละนะ นี่แหละเป็นการที่ เจาะนะ เรื่องของการทำคอนเทนต์เลย เอาตั้งแต่ช่องชัดเจน เอ ไอ นำส่งถูกกลุ่ม แล้วก็สินค้าตอบโจทย์ เพียงเท่านี้ค่ะ พี่ก็มีรายได้ตลอดเวลาแล้วค่ะ
เราเห็นแล้วใช่ไหมคะพี่ๆว่า TikTok ค่ะจัดเราอยู่ในหมวดนี้ ดังนั้นค่ะ ช่องของครูส่วนใหญ่ให้ความรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ถูกไหมคะ ก็จะมีแต่นายหน้า จะมีแต่เจ้าของกิจการ จะมีแต่แม่ค้าออนไลน์ทั้งนั้นเลย ดังนั้นถ้าเราคิดจะเอาสินค้ามาขายค่ะ เราต้องหาสินค้าที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับแม่ค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไลฟ์สด อุปกรณ์การอัดคลิป อุปกรณ์การไลฟ์สดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ทำให้จอสวยภาพสวยเสียงชัด ทำให้ดูดีต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำไมวันนี้ครูยุ้ยถึงได้ตั้งใจปั้นช่องนี้ขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์แม่ค้าออนไลน์นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าช่องของเราถูกจัดไปอยู่ในหมวดไหน และเราก็ไปดูหลังบ้านใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่คนที่มาติดตามเราค่ะ ส่วนใหญ่ติดตามจากที่ไหนมาจากในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ เราสามารถวิเคราะห์หลังบ้านได้หมดเลยค่ะ เมื่อพี่ๆมีข้อมูลเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ พี่ๆก็สามารถที่จะโฟกัสหาสินค้ามาตอบโจทย์ให้กับคนกลุ่มนี้ได้เลยค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามครูยุ้ยด้วยนะคะ